ทุกคนรู้ไหมครับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นในบ้านเราเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟสิงคโปร์เอเชียแปซิฟิกนะครับมีผู้เล่นอยู่ในระดับ rank Iron สาม ถึง Gold สามเนี่ยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอย่างที่กราฟที่ผมได้ขึ้นให้ณจุดนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมคุณยังถึงอยู่ rank พวกนี้อยู่แล้วก็ควรจะปรับตัวยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ คิดจะเติม Valorant ต้องเติมกับ Index Game Center บริษัทเติมเกมที่น่าเชื่อถือและราคาถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้ มาพร้อมกับเกมหลากหลายให้คุณได้เลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail อาร์ โอ วี Free Fire League of Legends ด้วยส่วนลดที่สูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอน และนอกจากนี้ยังมีการจดเป็นบริษัทเติมเกม และมีฐานลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน Account เลยทำให้หายห่วงเรื่องความปลอดภัย ยังมีโบนัสและกิจกรรมแจก point ต่างๆ ที่หน้าแฟนเพจ Index Game Center เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์หากสนใจสามารถกดดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VALOR-TRIX กับผมฟิลคนเดิมนะครับอ่ะไหนใครยังอยู่ระดับที่ผมได้บอกอยู่นะครับลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปหน่อยแล้วก็อยากจะพัฒนาไปถึง rank ไหนหรือว่ามีความฝันที่จะไปถึง rank ไหนเนี่ยก็สามารถที่มาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับโดยคลิปนี้ผมจะมาบอกให้เหตุผลที่คุณยังอยู่ rank พวกนี้แล้วก็ยังไม่ขึ้นไปไหนสักทีนะครับมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณเนี่ยจะมีเพื่อนเล่นหรือว่าจะเล่นโซโล่นะครับอันนี้คือแยกเป็นประเด็นประเด็นไปเลยนะเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณผู้ชมว่าเล่นโซโล่ก็สามารถที่จะขึ้น rank สูงๆได้เพียงแค่ทำห้าข้อนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างข้อแรกเลยก็คือที่คุณยังไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าคุณเจอ smurf ครับแน่นอนเลยแหละว่า smurf นะครับผมไม่ว่าจะ rank ไหนเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับรวมถึง rank ระดับ Ascendant เนี่ยคนที่เล่นระดับ Radiant มาก่อนก็ยังลงมาเล่นตัวนี้ก็ยังมีเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องพูดถึง rank ระดับโอ้โหแบบ Iron ระดับ Silver เลยคือเกลื่อนไปหมดนะครับไอ้ smurf คืออะไรนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า smurf เนี่ยคือผู้เล่นระดับที่สูงกว่าความเป็นจริงใน rank นั้นๆอย่างเช่นผมอยู่ระดับ Ascendant นะครับลงไปเล่นหรือว่าทำการลด rank หา ไอ ดี ต่างๆนานาเพื่อไปเล่นกับเพื่อนในระดับ Silver นี่คือ smurf นะครับฝีมือนะครับการเดินเกมหรือว่า mindset ต่างๆเนี่ยมันจะต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ Iron Silver ก็เหมือนกับมือใหม่นะครับแล้วก็ระดับแบบ Diamond ขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนกับผู้เล่นที่เล่นมาระดับหนึ่งแล้วหรือว่ามีความเข้าใจในเกมระดับหนึ่งแล้วมันก็สู้กันไม่ได้อยู่ดีนะครับเหมือนกับคลิปในต่างประเทศที่เขาได้เปรียบเทียบกันไปเนาะระดับที่แบบว่าเอาห้า Iron มาสู้กับหนึ่ง Radiant นั่นแหละเออประมาณนั้นนะครับผมคือแบบมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วเราควรจะทำยังไงกับ smurf พวกนี้ใช่ไหมล่ะครับเออ smurf พวกเนี้ยคือจริงๆอ่ะมันมีวิธีแก้ทางอยู่ไม่กี่แบบนะครับหนึ่งเลยก็คือคุณควรที่จะ report นะครับหรือว่าควรที่จะรายงานนะครับพร้อมใส่เหตุผลไว้ว่ามัน smurf หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ระดับสูงกว่าลงมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยลองส่งไปนะครับอ่ะ Riot เขาจะทำการพิจารณาแล้วก็ ทำบทลงโทษให้กับคนคนนั้นเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยคุณควรจะแก้ยังไงภายในเกมนั้นๆใช่ไหมคือ smurf เนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันจะแพ้อยู่สองอย่างเว้ยหนึ่งคือทีมเวิร์กสองคือ skill ของคู่ต่อสู้ครับคือถ้าสมมติว่ามันมี skill ของคู่ต่อสู้บวกกับทีมเวิร์กเนี่ยรับรองว่า smurf คนนั้นจะเล่นได้ยากมากๆอย่างเช่นผมใช้ลุงบลิสนะครับผม stun ไปก่อนแล้วก็ให้อีกคนเนี่ยทำการใส่ skill ใบ้เข้าไปอย่างเช่นเลน่าสกายนะครับเป็นต้นนะเสร็จแล้วพอจังหวะที่มันโดนแฟดโดนใบ้โดน stun เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปรุมนะครับสองเป้าเนี่ยดีกว่าเป้าเดียวอยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเป็น smurf มาจากไหนนะครับแต่ถ้าโดนรุมเนี่ยรับรองว่าคุณก็มีโอกาสตายได้สูงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือวิธีการแก้ smurf แบบที่สองนั่นเองไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ smurf แล้วนะครับใครที่มีพฤติกรรมที่ boost rank นะครับหรือว่าไปช่วยเพื่อนดัน rank เข้าไปใน rank สูงๆอะไรเงี้ยสุดท้ายเพื่อนของคุณก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้อยู่ดีนะครับแล้วก็โดนด่าแล้วก็โดนว่าอะไรสารพัดนานานะถึงแม้ว่าคุณจะได้จี้ที่มันสวยงามขนาดไหนมาครอบครองนะครับสุดท้ายเนี่ยพอคุณไปเล่นคนเดียวนะครับหรือไม่มีเพื่อนคนนั้นคอยมาแบกเนี่ยคุณก็จะโดนด่าจากเพื่อนร่วมทีมของคุณอยู่ดีครับแล้วมันก็จะไปทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถที่ขึ้น rank ได้ด้วยนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมึงก็เล่นกับทีมดิเอ้ยบางคนน่ะเขาไม่อยากเล่นกับทีมนะเขาอยากเล่นคนเดียวบางทีเขาแบบไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองอะไรเงี้ยเล่นคนเดียวแล้วมันสบายใจกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันต่อเลยครับ ข้อที่สองครับอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับ smurf เลยนะครับนั่นก็คือความจริงจังในการเล่นนั่นเองหลายคนนะครับเล่นเพื่ออยากจะเอาชนะตัวเองหลายคนเล่นเพื่อพักผ่อนสมองหรือหลายคนเนี่ยอาจจะอยากเล่นกับเพื่อนแค่นั้นเป็นต้นนะครับความจริงจังในการเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนเนี่ยเล่นเอาเป็นเอาตายเพื่อจะไปอยู่ rank สูงๆอันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับจุดนี้แหละมันเลยทำให้เราเนี่ยมีมุมมองต่อ rank ต่างๆที่มันต่างกันนะครับหรือการเล่น rank ที่มันต่างกันมันแค่สั้นๆครับถ้าคุณอยากขึ้น rank สูงๆเนี่ยคุณก็ต้องพัฒนาตัวเองใช่ปะล่ะมันก็เหมือนกับสิ่งต่างๆในชีวิตจริงของเรานั่นแหละครับที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเพื่อให้อยู่จุดที่มันดีกว่าจุดนี้สมมุติว่าคุณอยากเล่นให้จริงจังขึ้นหรือว่าอยากเก่งขึ้นอยากมี rank ที่สูงขึ้นคุณก็ต้องไปศึกษาเทคนิคต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง VALOR-TRIX ช่องฟิลนิกอุ้ยอุ้ย โฆษณาหรือคุณจะไปฝึกซ้อมนะครับผมหรือว่าจะทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่ให้ตัวเองเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับรับรองว่าถ้าคุณทำมันอย่างเป็นประจำแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยคุ้นชินกับสถานการณ์ต่างๆเล่นบ่อยๆเล่นให้เก่งขึ้นเนี่ยคุณจะมี rank ที่สูงขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งเพื่อนหรือว่าใครที่คอยมาแบกคุณเลยครับ ข้อที่สามครับคุณขาดเทคนิคพื้นฐานของเกมนี้ไปมันจะมีหลายคนนะครับรวมถึงตัวผมเองที่จะคอยบอกอยู่เป็นประจำนะครับว่าให้วางเป้าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้ peek แบบนี้ให้เล่นปืนแบบนั้นนะครับซึ่งสิ่งพวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางเป้านะครับเลือก agent ต่างๆให้เหมาะสมกับ map นั้นๆหรือว่าเลือกตำแหน่งต่างๆให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับเป็นต้นนะนอกจากนี้มันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่คุณจะต้องไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารเงินนะครับผมการ peek ต่างๆนะครับรวมถึงคำศัพท์ต่างๆด้วยนะครับทุกอย่างเนี้ยมันจำเป็นหมดเลยนะครับซึ่งเราจะค่อยๆทยอยลงคลิปพวกนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ามาศึกษากันแต่ว่าเรื่องของเทคนิคพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการ peek การวางเป้าการยิง one tap เนี่ยผม ลงไว้ให้แล้วในช่อง VALOR-TRIX นะครับสามารถที่จะไปย้อนดูกันได้รับรองว่าถ้าคุณเนี่ยรู้เทคนิคพื้นฐานพวกนี้นะครับอ่ะไม่ต้องรู้ทั้งหมดก็ได้รู้แค่การวางเป้ากับโฟกัสเป้าเนี่ยรับรองว่าคุณจะเก่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยก็คือคุณควรจะฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับกับเรื่องพวกนี้นะครับการฝึกซ้อมก็มีตั้งแต่เล่นในโหมดฝึกซ้อมไปจนถึง Deathmatch Team Deathmatch หรือแม้แต่ Unrated ก็ดีนะครับผมเพื่อทดสอบตัวเองนะว่าวันนี้เนี่ยตัวเองยิงได้หรือเปล่าตัวเองขาดตรงไหนไปบ้างพัฒนาตรงนี้ต่อได้ไหมหรือว่าจุดเนี้ยถ้าสมมติว่าเราผิดพลาดนะมันมีวิธีการพัฒนายังไงบ้างก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ข้อที่สี่เลยก็คือขาดแผนการเล่นนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กนั่นเองทีมเวิร์กนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแผนการเล่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันแต่ถึงงั้นอ่ะผมก็ไม่ได้ว่านะว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะยิงเยอะแล้วก็ไม่สนแผนการเล่นแต่การยิงเยอะเนี่ยมันไม่ได้ชนะเสมอไปนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะถ้าสมมติว่าเราเจอทีมตรงข้ามที่มันมีทีมเวิร์กดีๆนะครับจ่าย skill แบบแม่นๆอะไรเงี้ยดูจังหวะดีๆนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้มากกว่าการยิงนะครับเผลอๆเนี่ยยิงเยอะที่สุดใน map นะครับแต่ก็แพ้อยู่ดีนะครับเพราะว่าทีมเวิร์กไม่มีนั่นเองใครที่เล่นเป็นทีมนะครับมันก็จะมีการสื่อสารที่มันดีหน่อยแล้วก็มีการเข้าใจแผนวางแผนได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าใครที่เล่นโซโล่นะครับคุณอย่าไปหวังนะครับว่าเพื่อนเนี่ยมันจะทำได้ดั่งใจเราตลอดเวลานะครับเราต้องดูเพื่อนด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยมีสไตล์การเล่นแบบไหนนะครับเล่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เล่นตัวไหนถ้าสมมติว่าเราพอที่จะแนะนำเขาได้นะครับว่าให้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ stun อย่างนี้ stun อย่างนั้นนะครับก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ step การเข้า site นะครับหรือว่า step การป้องกันนั่นเอง step การเข้า site ก็คือมันจะมีหน้าที่ของแต่ละ agent นะครับที่จะต้องทำก่อนทำหลังอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณจะ rush เข้าไปเลยนะครับแฟตเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ตัว initiator ที่จะเช็คมุมต่างๆมุมอันตรายนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับแล้ว duelist เนี่ยค่อยพุ่งเข้าไปนะครับผมเห็นหลายคนมากนะครับไม่สนใจหรอกว่าจะเล่นตำแหน่งอะไรให้ duelist เนี่ยเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าจำมาอย่างนั้นนะคือมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าคุณต้อง support duelist ของคุณด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออส่ง duelist เข้าไปตายปุ๊บเราค่อยเข้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ะส่วนฝ่ายรับก็จะต้องดูแผนที่นะครับหรือว่า minimap บ่อยๆนะครับอ่านเกมให้ขาดนะว่าเอ้ยเขาจะเข้าตรงนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาแค่มา fake หรือว่าเวลามันเหลือเยอะไหมถ้าสมมติเวลามันเหลือมากกว่าสามสิบวิเนี่ยเขาจะมีโอกาส rotate หรือเปล่าอันนี้เราต้องคิดไว้ในหัวนะครับ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือสำคัญมากๆนะครับปรับ mindset ของคุณซะนะครับบางคนยังมี mindset ที่ loser อยู่นะครับหรือว่า mindset ที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่พูดกับเพื่อนว่าแบบกูไม่สามารถที่จะขึ้น rank สูงๆไปกว่านี้ได้แล้วว่าเฮ้ยคือกูกากมากอะไรเงี้ยคือคุณน่ะคุณต้องปรับ mindset ของคุณก่อนนะถ้าคุณอยากจะขึ้น rank สูงๆจริงๆหรือว่าอยากเล่นเก่งกว่านี้แต่ผมเข้าใจว่าเรามาเล่นเกมเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับบางคนเขาเล่นเพื่อแข่งบางคนเขาเล่นแบบจริงจังไปเลยบางคนก็เล่นแค่สนุกๆนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันเนาะแต่ที่นี้ณจุดนี้เนี่ยผมขออนุญาตมาพูดถึงคนที่อยากจะเล่นเก่งขึ้นละกันนะครับคุณต้องปรับ mindset ของคุณก่อนนะครับแล้วก็ลดอีโก้ลงถ้าสมมติว่าในทีมในเพื่อนหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยมีการแนะนำมาในจุดที่เราผิดพลาดเนี่ยเราก็ควรที่จะรับฟังไว้ รับฟังไว้ก่อนนะถ้าสมมติว่ามันผิดถูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตัดสินทีหลังอย่างเช่นคุณเล่น Duelist เล่น Jett นะครับผมแล้วก็คุณเนี่ยไปยืนอยู่หลังเพื่อนเลยคุณไม่กล้าเข้า site ให้เพื่อนคุณไม่กล้าไปเปิด site คือเข้าไปเสร็จเนี่ยคุณก็ไปแอบคุณไม่กล้าไปเคลียร์ site ไม่อะไรสักอย่างเลยเนี่ยคุณควรที่จะปรับไหมหรือว่าควรที่จะไปพัฒนาอะไรบ้างอย่างเช่นการยิงการเข้า site การ dash เข้าไปจังหวะต่างๆที่คุณควรจะทำในหน้าที่ของคุณ Duelist ของคุณเนี่ยมันจะต้องเข้าไปเคลียร์ site ให้เพื่อนนะครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นอ่ะเพื่อนก็ต้อง support เราได้ดีด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะคือคุณต้องปรับ mindset ก่อนว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่จะหยุดได้แค่นี้คุณจะสามารถไปต่อได้มากกว่านี้แล้วก็อะไรที่คุณจำมามันไม่ได้ถูกเสมอไปหรือว่าไม่ได้ผิดเสมอไปรับฟังคนอื่นให้เยอะๆนะครับผมหรือว่าคนที่เก่งกว่าเราเนี่ยรับฟังให้เยอะๆแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองนั่นเองครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาละไว้พบกับผมฟิลใน VALORANT คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ